ไป ไปเล่นดินเมื่อกี้
ดาวสิบสี่ดวงขอบคุณค่ะ
ล้างมือพี่จะล้างมืออะไร
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร ไป เก็บไปล้าง
บ้านหลังนี้หลังใหญ่มาก
อะไรอะไรเข้าขาน้องเพชร
เข้าขาน้องเพชรตรงไหนลูก
เนี่ยยุงเนี่ยตัวกัดตัวกัด
อะไรออกยังลูกออกยัง เอาออกยังลูก ไหนออกเลย อ่ะไป ออกให้แล้วใส่ค่ะไปไปเดินกลับบ้านกันเอารองเท้าให้น้องสิลูกรองเท้าให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหนามเดี๋ยวเหยียบหนาม
โอ้ยโดนหนาม
น้องเพชรใส่ลงเพชรใส่แล้วโดนเหล็ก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 เหยียบเหยียบเดี๋ยวสิเหยียบเหล็กแหม ตะปูแหม ใส่เดียวนี่ ตะปู ว่ามันกระปูตะปู ตะปู
หนึ่งสองสาม
<laughs> เพชรแซงอีกแล้ว ล่ำ ระวังเข่านะ ยายกลัวที่สุดคือล้มแล้วเข่าเป็นแผลเลยนะ หยุดเลยไม่ต้องวิ่ง ค่อยๆน้องเพชรค่อยๆ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อะไรนะลูก
อันนี้มัน
อะไรอ่ะ
มัน
แมวเหรออ๋อขี้เกียจ เออนี่หันละขี้เกียจ
หนึ่งสองสาม
อืมช่ำละ ยายออกกำลังกายแล้วนี่มือยายลอยน้ำเหรอ ยายว่ายน้ำประมาณสิบเที่ยว โทรมาเว้ามาอ่อนจะคำ ไอ้แม่นวดให้ ตากับยายนวดให้อีพ่ออีพ่อรับแล้วพ่อบอยรับแล้ว เลยพาเด็กน้อยออกมาเล่นนอกให้พ่อมันนอนจังน้อย อะไรนะลูก อึ๊บ เจ็บไหม เอาใส่ใส่ใส่ลูกใส่
แม่มัน
อืมหนูต้องหัดใส่รองเท้าหนูต้องฝึกใส่รองเท้าแบบให้มันติดนะลูก โอเคไหมคะ หนูต้องฝึกให้มันได้ เห็นไหมพี่พลอยใส่ไม่ถอดสักครั้งเลย
จับมือจับมือ
จ๋าเอาจับมือกันลูกจับมือกันให้ให้พี่จับมือหน่อยให้พี่จับมือหน่อยพี่น้องเพชรให้พี่จับมือหน่อยลูก เออเอาจับหนึ่งเอาจับหน่อยให้พี่จับมือหน่อยลูก เออไหนไหมนั่นนั่นเออ
แม่ไปกลัวผีนะแม่
เออเออแม่
โกคือกลัวผีไหม
แม่ ถึงบ้านเราแล้วลูก
แม่ไปกลัวผีไหมแม่เนี่ย
เออ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ
ไป
บ้านเรา
ไป
ถึงบ้านเราแล้วค่ะ
แล้วก็หาแม่ด้วยกับพี่
ไปเข้าไปหาแม่แม่แต่งตัวเสร็จยังนะ แม่แต่งตัวอยู่
แต่ได้ถ่ายรูปดู
อืม แม่แต่งตัวเสร็จยังนะ โทมาเว้ามาอ่อน
อาจารย์เขาไหม อาจารย์ใครใครเอาไปตรงนู้น
ตรงไหนอะลูก
เจ็บ
เจ็บไหมคะ ถอดไว้เลยลูกถอดไว้เก็บเอ้ยน้องเพชรเอาใหม่ลูกเอาใหม่น้องเพชรเก็บรองเท้าใช่พี่พลอยเก็บรองเท้ายัง พี่พลอยมาเก็บรองเท้าก่อนลูกมา
โอ้ยไม่ไม่ถอดแล้ว
ไม่ไม่ไม่น้องเพชรไว้ข้างนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูกไว้ข้างบนเร็วตรงไว้ข้างบนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ แค่นั้นก็ได้ลูกโอเคแค่นั้นก็ได้แล้วเอาไม่ถูกไม่ถูกอ้า อ้าว
พ่อค่ะแม่
เอาของพ่อของแม่
ของพ่อ ของของพี่
ของพี่